กลับมาเดือดกันต่อนะครับในแบบของนางฟ้าใส่นวมใน LWC Super Champ ครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทรานั่นเองนะครับและคราวนี้เป็นมวยหญิงในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วครับศอกกลับก็น็อกคู่ต่อสู้ได้ยังรอแจกอยู่เหมือนเดิมครับกับแอนเดอร์ซินครับใครใช้ก้านคอเข่าลอยศอกกลับแจกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครใช้จระเข้ฟาดหางน็อกคู่ต่อสู้รับไปเลย สามหมื่น บาทและยังลุ้นรางวัล Fight of the Night คู่มวยดูเดือดนะครับและก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ This is the third bout of tonight Thailand take on the fighter from Germany ไปกันที่มุมน้ำเงินก่อนเลยนะครับนักชกสาวหน้าสวยแต่บอกเลยครับว่าอาวุธมวยของเขานั้นดุไม่ธรรมดาครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Germany, Elisa Keck. นางฟ้าใส่นวมครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากเยอรมนี สิบเจ็ด ครั้งชนะถึง สิบสาม ครั้งด้วยกันครับ เอลิซา เคก from Germany ขึ้นสังเวียน LWC Super Champ อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เจอกับขาประจำของรายการนี้เช่นเดียวกันครับนักชกสาวจากโคราชอายุ สิบหก ปี Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from นครราชสีมา Thailand แพรวา สิทธนายนุ สาวจากโคราชประทะสาวจากไลป์ซิกเยอรมนี สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ และพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับแพรวา สิทธนายนุโคราชประเทศไทย และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพันโทหญิงนิชาพรปลื้มถนอมครับ
คู่ที่สามวันนี้ครับเป็นมวยหญิงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แพรวาสิทธนายนุพบกับนักชกจากเยอรมนีครับเอลิซาเค้ก
นะก็เป็นมวยหญิงคู่เดียวของวันนี้ครับ ไปดูฝั่งมุมแดงกันก่อนครับแพรวาแพรวาสิทธนายนุนะครับ ปัจจุบันอายุ สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ชกมา สามสิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสอง แพ้ สิบห้า เสมอหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกจอมฝีมืออีกคนหนึ่งครับแพรวาคนนี้ ส่วนมุมน้ำเงินครับ ไอริซาเค้ก ยี่สิบเอ็ด ปีจากเยอรมนีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สิบเจ็ด ครั้งชนะ สิบสาม แพ้ สาม เสมอหนึ่งครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟเทคนะครับพัทยาชลบุรี ก็ถือว่ามา เก็บตัวที่แฟร์เทคหลายไฟต์แล้วครับ เคยปะทะกับนักมวยไทยมาแล้วหลายต่อหลายคนเช่นเดียวกันครับสำหรับเอลิซ่าคนนี้ ดูลีลาลีลาการไหว้ครูของแพรวาก่อนครับ นี่คือคู่ที่สามของรายการนะครับ จบจากคู่นี้ก็จะเป็นบังรอนลูกพ่อพญาเสือครับเจอกับลุกบานะครับนักชกจากเวล ตามด้วยฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับอาฮัก วาเกเอียนครับจากอิหร่านนะครับแล้วก็มวยคู่เอกในรูปแบบห้ายกวันนี้จะเป็นเดชฤทธิ์พบธีรธรรมหรือว่า เดชฤทธิ์ไกรศิลปภพ boxing ยิมครับจะเจอกับมูฮัมเหม็ด เอตลาสครับจากโมร็อกโกนะครับ
จับตาดูให้ดีเลยนะครับ คู่ต่อไปนี้นะครับ สาม สี่ ห้า หกแล้วก็คู่เจ็ดนะครับคู่ชิงชนะเลิศ มุมแดงนี่ก็แพรวาศิษย์ทนายนุนะครับรถถังหน้านิ่งจากโคราชครับ นี่หน้านิ่งจริงๆครับแล้วก็เป็นมวยประเภท เดินบูเดินบุกครับ ส่วนเอลิซ่าเค้กนี่ก็นางฟ้าจากไลป์ซิกครับ จากเยอรมนี วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศคึกคักครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับแฟนๆก็ เข้ามาเชียร์นักมวยที่ตัวเองชอบครับรวมถึงบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับวันนี้ก็ถือว่าหนาตาเลยทีเดียว มีทั้งยุโรปมีทั้งเอเชียครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกเสาร์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับ LWC Super Champ นะครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป อ่ะยกแรกเริ่มครับแพรวากับเอลิซ่าครับ
รูปร่างของเอลิซ่านี่ ยาวใหญ่ครับ เอลิซ่าคนนี้ประเภทเดินอัดเดินชนครับ เขาบอกฉายารถถังจากเยอรมัน
โอ้โห
ประมาณนั้นเลย
ครับ
นะครับเพราะชนอย่างเดียวแต่เดี๋ยวดูครับว่าจะตามที่เขาเล่าลือมาหรือเปล่าครับ แต่เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนก็เคยคงจะเคยเห็นผลงานของเขาแล้วครับ เอลิซ่าคนนี้
ยังหาจังหวะอยู่นะครับแพรวาอ่ะจิ้มลำตัวแล้วครับเอลิซ่า ลำเลียงหมัดมาก่อนเลยฮุกซ้ายยังไม่โดนครับแพรวา แข้งซ้ายไปยังติดบังครับ เริ่มจะเดินกดดันแล้วครับเอลิซ่า กำลังเล็งกำลังหาจังหวะกันอยู่ ช่วงชกส่วนสูงนี่เอลิซ่าเค้กได้เปรียบนะครับสิบเซนติเมตร แต่อย่างว่าครับแพรวานี่โอ้โหต่อยกับใครส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เปรียบเรื่องของส่วนสูงช่วงชกเลยครับ อาศัยความบูอาศัยความดุเข้ามาทดแทนแข้งขวาดีครับโอ้โหไต่ฝั่งครับเอลิซ่าสวนด้วยหมัดขวาทันที เข้าไปกอดประลองกำลังกันครับ
มีขย่มด้วยครับ แพรวา นี่ครับก็ความเป็นมวย ดูดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าต้องดูที่การยืนระยะครับเพราะว่า เอลิเซียนี่เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับแต่ว่าก็มีอาวุธนำนะครับไม่ใช่ว่าเดินทื่อๆเข้าไปครับ นี่ครับการยืนมวยการ ออกอาวุธนี่เหมือนนักมวยไทยเลยนะครับเอลิซ่า
เดินต้อนเข้าหาครับจิ้มลำตัวฮุกซ้ายขึ้นหน้า โอ้แข็งแรงเลยครับวันนี้ออกลูกแข็งแรงเลยครับเอลิซ่าเค้กครับแพรวาก็พยายามบิดสู้ล็อกมาตีได้ไหม ไม่ได้ครับกรรมการฤชพรแยกออกมา วันนี้เหนื่อยแน่ครับแพรวา เจอกับมวยสายบุกอย่างเอลิซ่า แข่งซ้ายไปก่อนโอ้โหเจอลำตัวอีกแล้ว พยายามต่อยลำตัวบ่อยนะครับเอลิซ่าเค้ก ถีบกันไว้แข้งซ้ายสกัดโอ้โหยังเข้าไม่ถึงตัวเลยครับแพรวา โหมในได้ตีที่หน้าขาอ้าว แหม พลิกเหวี่ยงล้มกันลงไปทั้งคู่ครับ
อืมยังยังหมุนกลับมาอยู่ข้างบนอีกครับ เอลิซ่าขยับเดินต่อครับ ตัดลำตัวแล้วขึ้นบนครับอ่ะจังหวะวงใน ตีเข่าครับ ผมตีครับ แเพรวาเองก็พยายามจะ ใช้เหลี่ยมตัวครับ สู้กันทั้งวงนอกวงในครับคู่นี้ หมัดของเอลิซ่าครับ
หมัดต่อยได้แม่นใช้ได้เลยนะครับหมัดขวาครับใบหน้าลำตัว โอ้โหตีดูครับ แรงปะทะดูเหมือนว่าเอลิซ่าจะแข็งแรงกว่าแล้วครับ ตัวใหญ่กว่าอย่างว่าครับโอ้โหยกทีตีทีแล้วมันเห็นชัด ไต่พับในครับถีบซ้ายไว้ ได้แข่งสองแข้งครับก่อนหมดยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ แพรวาศิษย์ทนายนุกับเอลิซ่าเค้กจากเยอรมนีครับ แข็งแรงแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ครับไปดูไฮไลท์ยกแรก หมัดของเอลิซ่าเค้กครับ มีแข้งขวาไต่ฝังเลยครับเอลิซ่าเค้กเกี่ยวมาคืนด้วยหมัดขวา เล่นงานทั้งใบหน้าทั้งลำตัวนะครับสลับกันไปครับ สื่อก็โอ้โหหมัดขวาเต็มๆ อ่ะลุ้นกันต่อครับยกสองครับกับ LWC Super Champ วันนี้ครับ
เชื่อว่ายกนี้นี่เอลิซ่าคงจะเดินเกมบุกให้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าเจอกับแพรวาเนี่ย ไปยืนคุยไม่ได้อยู่แล้วครับ หลักเหลี่ยมความเป็นมวยนี่จัดจ้านเหลือเกินนะครับฝั่งของแพรวา อ่ะยกสองครับลุยต่อครับ นี่ฮะเดินตามสไตล์ครับเอลิซ่า
ขยับจะออกยังไม่ออกนะครับ โดนถีบทำลายจังหวะไว้ แลกคนละแข้ง โอ้จังหวะเข้าออกน่ากลัวจริงๆครับเอลิซ่า เริ่มจะเดินลุยเลยครับ แพรวา ดึงหลบสวยครับ โอ้อาจจะเหมือนคิดเยอะไปหน่อยครับแพรวากว่าจะออก
อืม อืม
กลับกลายเป็นเอลิซ่านะครับชิงจังหวะออกอาวุธได้ดีกว่าครับวงในมาอีกแล้วครับปล้ำฟัดล้มลงไป
นี่ครับลูกเหลี่ยมลูก วงในนี่ก็จับได้เปรียบครับ หากเอาเอลิซ่าล้มลงไป ลุยต่อครับเอลิซ่าเชิงไม่สนแล้วครับ พยายามจะใส่ลูกขยันมาสู้ครับ แพรวาเองก็พยายามจะเดินเข้าหาเหมือนกันนะครับ เหมือนแผน มาเหมือนกันครับจริงกันเดินครับ
ต้องดูแล้วครับจังหวะจะอยู่ที่ใครครับ ดูแล้วทรงมวยนี่ก็อยู่ในสไตล์เดียวกันเลยครับ ประเภทจับวงในตีครับโอ้ชิงตีก่อนแล้วครับเอลิซ่าครับ ไม่ต้องแต่งตัวอะไรนานมากมายครับต่างคนต่างตีได้แพรวายก ก็ยังถือว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับมันเป็นตีเหน็บๆนะครับ เข้ามาครับจะชวนทะเลาะวงในครับตีครับเข้าที่สี่ข้าง
กลายเป็น สงครามเข้าครับตอนนี้เน้นวงในครับ ตีไม่ชัดกรรมการก็ แยกครับเดินต่อครับอลิซ่าพยายามตัดลำตัวไม่ถึงอีกครับ มาได้หมัดครับ ยัง ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับอ่ะได้หมัดนี้จับในตีได้ไหมเจอตั้งกำแพงเอาไว้ครับตีไม่ได้ครับ
โอ้โหตั้งมิดเลยครับแพรวา เริ่มจะเดินเร็วนะครับเอลิซ่าเค้กครับในช่วงครึ่งยกหลัง ตีวงในโอ้โหเข่าไม่โดนครับแพรวา ชวนทะเลาะเลยครับเอลิซ่าตี โอ้ยกตลอดครับเข่าขวาได้เสร็จแล้วยกกันไว้บังไว้
นะลุยต่อครับ ช่วงปลายยกที่สองครับ เอลิซ่ายังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหา แข้งของแพรวา หวดจังหวะโอนหมัดครับ ต่อยแม่นครับหมัดของเอลิซ่า แพรวาพยายามจะกดมาตีครับก็ยังไม่ถนัดครับ
ไม่ใช่งานง่ายครับจะไปกดเอลิซ่ามาตีครับ รอจังหวะ เอลิซ่าเข้ามาครับแข้งซ้าย ไม่ยังยกบังได้นะครับแพรวาอ้าวได้แข้งขวาทีหนึ่ง มาดูวงในกันบ้างครับแพรวาตั้งบังไว้ก่อน โอ้โหยังตีแทบจะถึงเลยครับขายาวจริงๆครับ นักชกเยอรมัน หมดยกสองครับโอ้โหพร้อมกับหมัดขวาครับพักกันสักครู่ครับ สองยกผ่านไปนะครับคู่มวยหญิงคู่เดียวในวันนี้ครับแหมยังยิ้มได้นะครับแพรวาศิษย์ทนายนุในขณะที่ฝั่งของมุมน้ำเงินนี่ก็ติวเข้มเลยครับฝั่งของเอลิซ่าเค้กครับ แข้งขวาดีครับเตะไปเต็มๆ เอลิซ่าเค้กเกี่ยวไว้แล้วก็คืนด้วยหมัดขวา หมัดขวานี่โอ้โหต่อยเข้าเป้าแม่นมากจริงๆครับเอลิซ่า ยกสุดท้ายครับ อ่ะลุยกันต่อครับ แพรวาศิษย์ทนายนุกับเอลิซาเค้กจากเยอรมนีปล้ำไหนปล้ำฟัดล้มลงไปอีกแล้วครับตั้งแต่หัววันเลย
แม่พยายามจะใช้เหลี่ยมช่วยครับ แพรวา เอาละครับได้แข้งแต่ว่าแม่ก็ขยันต่อยเหลือเกินครับโอ้โหดูครับหมัดชุดของ เอลิซ่ายกนี้เร่งเกมเดินสู้ครับ อ่ะกรรมการเตือนครับต้องฟังครับอ่ะแยกให้แยก จังหวะนี้แม่จะเตะก็ไม่ถึงอีก
ชัดเจนเลยครับหมัดของลิซ่าครับแต่ว่าแข้งของแพรวานี่ก็เตะได้ดีครับมาดูวงในกันบ้าง วงในก็โอ้โหยังกำกึ่งคุกกี้สูสีครับต่างคนต่างบังได้ดีเลยครับ ตีได้อย่างมากก็คนละทีสองที เร่งเกมเดินเข้าหาเจอแข้งขวาของแพรวา โอ้จะเดินเข้าไปโดนหรือเปล่าครับเอลิซ่าครับ ประกบในอีกแล้วพยายามจะบิดโอ้โหแข็งแรงจริงๆครับเอลิซ่า
นี่ครับชนไม่เลิกครับ ก็พยายามเดินอัดเดินชนไปเรื่อยครับตามสไตล์ครับ ส่วนแพรวาเองก็ชกในเกมของตัวเองครับรอดักเตะ แล้วก็วงในครับกดมา
โอ้โหเห็นหน้าหวานๆนี้แกเป็นมวยสายโหดเลยครับเดินชวนทะเลาะครับเอลิซ่า ขยับเข้ามาอีกแล้วครับโอ้โหแข้งซ้ายดีครับแพรวา ต้องอาศัยจังหวะแบบนี้ครับแต่ว่าล็อกในได้ก็ตีเลยครับเอลิซ่าต่างคนต่างยกต่างคนต่างตี
ต้องต้องเดินให้สุดแล้วครับ ต้องเดินต่อครับ ฝั่งของเอลิซ่าเจอแข้งของแพรวาครับเอาเกียวแม่พยายามจะดันให้ล้มครับ นี่ฮะระบบป้องกันตัวของแพรวาเองก็ทำงานได้ดีเหมือนกันครับเอาวงในพยายามจะกระชากครับแล้วตีเข่า โอ้ดูจะ ใช้แรงเยอะกับตรงวงในเนี่ยแหละครับลูกบิดลูกกระชากครับ เอาละครับแข้งของเอลิซ่าครับลุยต่อครับมีแข้งมีหมัดแล้วก็ขวางครับขวางตีได้ไหมไม่ได้ครับ
แผนของแพรวายกนี้ก็น่าจะรอให้เอลิซาเดินเข้ามาแล้ว รอจังหวะสองครับ ให้เอลิซาเดินมาเนี่ยนะครับดักแบบนี้ครับแข้งขวา ขยับไปหมัดแต่ว่าหมัดของเอลิซานี่ยาวจริงๆครับแล้วมาทีนึงหนึ่งสองสาม ปล้ำวงในวงในครับมีเหน็บเข่ายังไม่ชัดครับ ทีมงานก็ลุ้นกันเลยครับฝั่งของแพรวาครับ รวมถึงเอลิซาครับทีมงานก็บอกให้เดิน เกี่ยวไว้ยังไงครับ ต่างคนต่างตีครับแพรวายกบัง
ก็ คือพยายามเต็มที่ทั้งคู่ครับในแผนของตัวเองครับคนเดินก็ตั้งใจเดินดีเหลือเกินครับเอลิซ่าส่วนแพรวาเองก็ตั้งรับมีโต้มีเถียงตลอดครับ เป็นเกมที่ แม่ค่อนข้างที่จะคู่ขี้ครับ อืมช่วงปลายยกแล้วครับ
โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยครับเอลิซ่าเข้ามาประกบตีแม่ยกไปครับสองเข่าสามเข่าสี่เข่า โอ้โดนเสียบคืนครับหมดยกสุดท้าย
แหมขยันเหลือเกินครับลุยจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ เอเลซ่า เทคหรือว่าเอเลซ่าแพเทคครับ สาวเยอรมันครับ ดูเหมือนว่าจะมั่นใจทั้งคู่ครับชกกันครบสามยก
ต้องถามใจกรรมการแล้วครับไปดูภาพช้ากันเลยครับยกที่แล้ว นี่ครับเข่าแลกกับหมัดเข้าไปแข้งซ้ายดีนะครับแต่ว่าเอลิซ่าหมัดนี่มาแม่นจริงๆครับเพราะว่าช่วงชกนี่ยาวครับ มีเตะซ้ายมาเอลิซ่าที่สวนขวาทันที แหมคนหนึ่งได้แข้งคนหนึ่งได้หมัดครับวงในก็ยังดูคู่ขี้ มีจังหวะลุยเข้าต่อยของเอลิซ่า เจอเข่าของแพรวาโอ้โหลูกนี้นี่เตะ เหมือนว่าไปโดนไปปลายเท้าครับ โดนเกี่ยวไปที่แก้ม แต่ท้ายสุดครับมิตรภาพเกิดขึ้นครับ ความเป็นมืออาชีพของทั้งคู่ครับ พร้อมแล้วพบกับคุณเอ็มเลยครับ
ครบเรียบร้อยนางฟ้าใส่นวมนะครับแหม่ ชกกันยับจริงๆนะครับตลอดสามยกที่ผ่านมาแล้ววันนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับนางฟ้าใส่เนียมผู้ชนะของเราในวันนี้ครับ The winner by unanimous goes to Blue Corner. Congratulations Elisa Cake เป็นฝ่ายเอาชนะครับมังกรจอมห้าวจากเวลส์นั่นเองนะครับใครจะเป็นฝ่ายได้ชูมือสักครู่เดียวกับ LWC Super Champ